สวัสดีครับ
ครับ
Pattaya ขอเสียงหน่อยแล้ว
นะคะพี่โน่ก็ไปพี่โน่
อืม
confirm ตอนแรกมีข่าวว่าพี่โน่ไม่ไปพี่โน่ไป
ไป
น้องกันไม่ได้ไปเนาะอ๋อน้องกันก็ไปเหรอไป2 วันเลย
เจอทุกวันเลยนี่ไง
วันนี้พรุ่งนี้
ใช่เลยมาจัดรายการทุกวันเลยเพราะว่าจะได้เจอทุกวันทุกวันทุกวัน
ถึงว่าขยันเชีย
เชียร์ไม่หรอกตอนแรกว่าจะแบบตอนแรกว่าจะนอนค้างแล้วนะคะหนึ่งมันร้อนมากสอง กลัวผีด้วยนอนคนเดียวสามก็เลยมีรถกลับก็เลยกลับเลยตี
อ๋อ
3นะคะ
เออ
แต่ประเด็นหลักๆคือน้องกันนี่แหละ
เออ
ใช่นะคะเพราะว่าถ้ามาพรุ่งนี้ใช่ไหมก็จะได้ดูน้องกันซ้ำไปซ้ำมาสองรอบ
โอ้ใช่มันก็ไม่ดีไง
ใช่ นะคะเราจะได้หอบเอาเดอะสตาร์มาให้ดูกันครบถ้วนด้วยพี่โน่ใครคะ
จ้ะ ขอข่าว
คืออย่างนี้เวลาเหลือ5 นาทีเบรกนี้ระหว่างพี่โน่กับพี่กัน
อยากดูอะไร
อยากดูอะไรคะพี่โน่กับพี่กันส่ง SMS มาหน่อย เมาเพิ่งสิพี่โน่กับพี่กันพี่โน่พี่กันพี่โน่พี่กัน SMS ไหนขึ้นก่อนก็อันนั้นแหละ
อ๋อ
อ๋อนะคะพี่กันก็หล่อพี่โน่ก็ ส่วนพี่บี้
แซ่บ นี่ไงน้องการ
น้องกัน ไปดูกันนภัทรก่อนนะคะส่วนพี่โน่ได้ดูแน่นอนพี่
ช่วงหน้าเนาะ
ใช่นะคะก็น้องกันก็เลือกเพลงเนี่ยแหละพิมพ์ไว้ในใจแล้วก็3 วันนี้จะได้เจอกันตลอดเลยกันและกันและกันและกัน
จะ ถามอะไรทุกวันทุกวันนะ
มีเรื่องถามเธอถาม
ถามได้
ขาวขึ้นยัง
เรื่องแบบ หาเมาแต่เขาหล่อนะเขาถามว่ากันทำไมหล่อขึ้นเนี่ย ก็แบบเมามอยนะคะ
อันนี้นี่คือยังไม่ได้โชว์ใช่ไหมพี่แจ๊ค
ยังไม่ได้โชว์ถ้าโชว์แล้วพังหมดเลยโน้ตเก็บผมเพราะว่ามันร้อนมาก
อ๋อ แต่คนละสีกับพี่บิ้น
เดี๋ยวว่าสีดีเนี่ยสีเดียวกันไง
สีนี้ขึ้นกล้อง
อ๋อ
ขึ้นกล้องนะฮะ
คมเข้มฮะ
มันจะมีเดี๋ยวนะมีช็อตตอนที่เขาถ่ายทอดสดช่อง 9เขามีแบบชี้กล้องเนี่ยหล่อมาก
ใส่สีน้ำเงินขึ้นนะโอ
จริงนะคะเขาชอบสิ่งนี้อยู่แล้วไง
้
หล่อเนาะหล่อเนาะ
นะคะ ก็3 วันนี้นะคะใครเป็นแฟนคลับน้องกันค่ะติดตามทีวีได้นะคะเราจะเกาะติดทุกวันเลยวันนี้ก็ได้ดูใช่ไหมพรุ่งนี้ไปขึ้นเวทีก็ได้ดู
ค่ะ
ดูเสื้อผ้าดีกว่า
แกงส้ม วันอาทิตย์ก็ได้ดู
ก็ได้ดีวันจันทร์ก็ได้ดูอีก
ใช่
โหกี่วันละแฟนคลับนี่
โคตรจะเอาใจแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาของมาแจกด้วยลายทรงลายเซ็นของมาทุกคนเลยเพราะว่าว่างมากไม่รู้ทำอะไรแทบจะเขียนอยู่บนตัวพี่โน่อยู่ละพี่โน่ก็แบบเมาส์มอยกันก็เมาส์มอยเรื่องฉัน
เนาะ
<laughs> แซวเล่นไปดูกันนภัทรนะคะแล้วก็ต่อไปกันไปค่ะมาด้วยความคิดถึงเลยนะคะ
ครับผม ดีใจมากๆน่ารักมากๆเลยมาตั้งแต่5 โมงใช่ไหมครับ
ใช่เบรู้ไหมว่า
ผมมาแต่เช้าแล้วครับผม sound check นี่ก็ ไหม้กันไปตั้งแต่เช้าแล้วหล่อร้อนมากอากาศร้อนมาก
ค่ะ รู้ไหมเอาว่ามันร้อนมากวันนี้ร้อน
ใช่ใช่ร้อนมากครับผม
ไหวไหม
ไหวครับวันนี้เพื่อแฟนๆชาว Pattaya ทุกคนก็วันนี้เต็มที่ครับผม
รู้สึกไงกับเวที Pattaya Music International
ครับก็ถือว่ามาเป็นครั้งที่2แล้วนะครับผมที่ได้มีโอกาสมา เวที Pattaya Music Festival ในครั้งนี้นะครับผมก็ดีใจครับเพราะว่าแฟนๆก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็วันนี้เตรียมโชว์มาพิเศษมากๆเลยครับผม
โชว์ว่าคะ
ก็เป็นซิงเกิลใหม่ครับที่ใช่พิมพ์ไว้ในใจที่กันแต่งเองนะครับผมแล้วก็จะมีกับเดอะสตาร์ด้วยที่มีพี่โตโน่นะครับมีกันมีพี่รุจนะครับน้องนทแล้วก็ตุมตามด้วยครับวันนี้ครับ
ไว้ในใจ ค่ะวันนี้มาครบกันเลยเดี๋ยว
มาครบเลยครับผมใช่ฮะ
สู้เขาไหวไหมคะเนี่ย
สู้ไหวครับแล้วก็จบจากเดอะสตาร์แล้วก็มีพี่บี้ต่อด้วยนะครับผมต้องรอดูด้วยนะครับผมวันนี้
อ่า ค่ะพี่กลัวพี่โน่ฆ่าไหมคะพี่โน่
พี่โน่กำลังวอร์มอยู่ครับวอร์มร่างกายชกมวยอยู่ตอนนี้
เมา
นะครับ
ค่ะน้องกัน
ครับ
ซิงเกิล feedback เป็นไงบ้างคะพี่ไว้ในใจ
ที่แบบโอเคเลยครับผมก็เดี๋ยว MV จะ on วันที่4นะครับพฤษภาคมนี้ก็ต้องรอติดตามกันครับผม
อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
พี่ชงให้เรียบร้อยแล้วนะกับน้องยิปซีเนี่ย
<laughs> นะครับ
ไม่หรอกให้ลุ้นใน MV ว่าเป็นไงบ้าง
ใช่ก็รอลุ้นใน MV ว่าจะสมหวังหรือเปล่านะครับผม
ค่ะ
เพราะเพลงอื่นๆเนี่ยผิดหวังตลอดไง MV นะครับผม
ค่ะ ค่ะแต่แอบทราบมาว่าจริงๆพรุ่งนี้ก็ไปคั่วแกงส้มด้วย
ใช่ครับพรุ่งนี้ก็เป็น วันที่เป็นการแข่งขันเดอะสตาร์อีกวันหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสร้องกับน้องแกงส้มครับก็คอยให้กำลังใจกันแล้วก็แกงส้มด้วยกันในพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งเป็นวันที่ จะเป็นโชว์ครั้งสุดท้ายแล้วของทั้งสองคนนะครับผมแล้วก็วันคอนเสิร์ตวันอาทิตย์ด้วยนะครับได้มีโอกาสขึ้นเหมือนกันที่ Impact Arena ครับผม
เจอทุกวันเลยอ่ะดีใจ
ทุกวันเลยครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วงานเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็ งานจ้างงานอีเวนต์ต่างๆเยอะมากครับผมแล้วก็มีถ่ายละครซิทคอมนะครับที่กำลังถ่ายทำอยู่ด้วยนะครับผม
ทราบมาว่าไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่า
นะฮะ
ขับไปเดย์ พูดไม่ได้
ยังไม่ได้
แต่ว่าก็ติดตามดูละกัน
ครับติดตามแล้วกันครับผมครับ
ค่ะก็หล่อเหมือนเดิมเนาะ
ขอบคุณครับ
ถามน้องกันนิดนึงแบบกระแสความร้อนตอนนี้ที่แบบบางที่แบบร้อนมากซึ่งน้องกันเป็นคนแบบขี้ร้อนอยู่แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่า อากาศร้อนก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไม่แน่ว่าเดี๋ยวอาจจะฝนจะตกหรือเปล่าช่วงไหนแล้วก็ใครที่อากาศร้อนเนี่ยนะครับผมวิธีการคลายร้อนง่ายๆก็คือ
ค่ะ
อยู่บ้านครับ <laughs> แล้วก็อาบน้ำเย็นๆนะครับผมแล้วก็ช่วยกันประหยัดพลังงานด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวโลกจะร้อนขึ้นไปมากกว่านี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวกันเองก็เป็นคนเหงื่อออกเยอะมากครับแฟนๆจะรู้มากเลยก็
ค่ะ
เดี๋ยวเชื่อว่าอาจจะเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ให้หน้าเวทีแล้วนะครับผม
หรือไม่ก็ฟังพิมพ์ไว้ในใจก่อนละกัน
พิมพ์ไว้ใจเพลงสบายๆฟังแล้วก็จะเย็นมากขึ้นด้วยนะครับผม
จะมีความสุขมาก
ใช่ครับ
ค่ะแต่การหลอกด้วยนะคะ
เอานะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่โกหก แซวเล่นค่ะฝากหน่อยฝากหน่อยแล้วกันค่ะฝากเชิญชวนด้วยเพราะมีถึงวันอาทิตย์เลย
ครับผมก็ ฝากเชิญชวนนะครับแฟนๆที่ชอบฟังเพลงหรือว่าใครที่เป็นคนที่ชอบด้านของการฟังเพลงอยู่แล้วนะครับผมก็กับเทศกาล Pattaya Music Festival ครั้งนี้นะครับผมก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ การได้มีโอกาสมาร่วมงานด้วยนะครับผมแล้วก็จะจัดถึงวันอาทิตย์นี้นะครับผมงั้นก็ใครที่เป็นแฟนชาว
ค่ะ
ขาร็อกหรือว่าขาป๊อปต่างๆก็สามารถมาฟังเพลงได้นะครับที่ Pattaya แห่งนี้นะครับ
แต่ไม่มีสาวเกาหลีดูนะ
ปีแล้วได้มีโอกาสเจอสาวเกาหลีด้วย
เด่นก็ตรงนี้แหละ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวไปติดตามเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปนะ
ก็เดี๋ยวรอชมภาพบรรยากาศแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ขอบคุณครับ
พี่โน้ต รู้ไหมว่าบนรถต่อฟังซีดีทุกวัน จริงเหรอ รอได้